สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแชร์สนั่นสองนักเรียนหนุ่มทำโกโก้ขายคนดู เจ็ด ล้าน ช่วงเวลาพักเที่ยงในสมัยเรียนนั้นเรียกว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนที่ให้เหล่านักเรียนได้ผ่อนคลายได้เล่นสนุกสนานไปกับเพื่อนๆ แต่สำหรับเด็กๆบางคนกลับใช้เวลาว่างๆให้เกิดประโยชน์แถมมีรายได้มาช่วยครอบครัวอีกด้วย ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยภาพนักเรียนทั้งสองคนได้ตั้งแผงขายโกโก้หนึบบริเวณทางเข้าห้องเรียนเพื่อเป็นการหารายได้เสริมในช่วงพักเที่ยงและแน่นอนว่ามีลูกค้าแห่มาซื้อกันให้พรึบจนเป็นไวรัลดังบนโลกออนไลน์ในตอนนี้แถมชาวเน็ตยังคอมเมนต์ชื่นชมนักเรียนทั้งสองคนนี้ที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยในคลิปคุณครูได้บรรยายเพิ่มเติมว่าช่วงพักของวัยรุ่นสร้างตัวหารายได้โดยในคลิปจะเห็นว่านักเรียนทั้งสองของคุณครูนั้นตั้งแผงขายโกโก้หนึบที่ทางเข้าห้องเรียนและที่สำคัญยังมีลูกค้ามาอุดหนุนกันอย่างมากมายหลังจากที่คลิปของคุณครูถูกแชร์ออกไปก็เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปไวรัลมียอดเข้าชมมากกว่า เจ็ดจุดสอง ล้านครั้งยอดไลค์มากกว่า หกแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ครั้งและยังมีคอมเมนต์อีกมากมายที่เข้ามาชื่นชมและเอ็นดูในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างล้นหลามเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ